สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ แต่งตัวขึ้นไลฟ์ค่ะ แต่งตัวขึ้นไลฟ์หน้าสดนะ หน้าสดนะดูนะ หน้าสดมากนะคะ คิดว่าจะทำอะไรฮะคิดว่าจันปารีสจะทำอะไรคะเนี่ย หน้าสดเด้นี่ เทาแล้วพี่น้องคะเทาแล้วเทาแล้ว หน้าคนเฒ่าก็ยังสี่ละค่ะ เบิ่งสดสดเด้อ เดี๋ยวสิ เวลาไปกกอกหรือว่าเวลาไปไสเวลาเห็นโตจริงสิได้จำได้พี่น้องยำอืมเนี่ยแหละค่ะ หน้าสด เฒ่าแล้วพี่น้อง สี่สิบกว่าแล้วนะสี่สิบกว่าแล้วพี่น้องคะคลิปบ่ได้ตัดต่อเด้นี่ เด้อเชื่อเบิ่งเซรั่มเจ้าหมู่เจ้าคิดว่าข่อยสิแต่งหน้าไปใส่นี่ฮะหมู่เจ้าคิดว่าข่อยสิแต่งหน้าไปใส่พี่น้อง เซลเล่ากันครีมได้เพนะทาครีมนวดเข้าไปค่ะ นวดข่อยก็บ่ค่อยได้แต่งหน้าดอกบ่ค่อยมักปานใดทาครีม เซรั่มนะยังว่าคนเฮ็ดงานในครัวแหมเฮ็ดงานในครัวแต่งหน้าแล้วก็ไอ้อิหยังนะหน้ามันเนาะเจ้าว่าข่อยสิเฮ็ดแต่งหน้าไปไสมาแต่งหน้านำกันครีมเอ่อรองพื้นนะพี่น้อง โปะเข้าไป <laughs> โปะครีมรองพื้นเข้าไปพี่น้องคะทุบให้มันจำ <laughs> ทุบให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนะคะเนี่ยค่ะข่อยก็ง่ายๆของข่อยเนี่ยแหละอืมข่อยก็เฮ็ดง่ายๆของข่อยเด้พี่น้องข่อยบ่ได้พิถีพิถันอิหยังมากมายในการแต่งหน้าอืม เสร็จเรียบร้อย นะ จะเข้าเนื้อเลยได้ล่ะเนาะธรรมชาติเด้นี่ ครีมรองพื้นทำแบบธรรมชาติแบบว่าเอกันแดดได้น้ำ เอ เออหย่างนะวิตามินดี อืม นะ กระโปะแป้งเข้าไปจักหน่อย นะ คนผิวดำเฮาก็ใส่เฮาก็ใส่แป้งแบบว่าไอ้เข้ากับสีผิวเฮาเด้อพี่น้อง ถ้าคนผิวขาวก็เอาขาวจักหน่อยข่อยมันคนผิวดำข่อยก็ใส่ ใส่คล้ำๆนะคะข่อยบ่มักไอ้นี่หลายเพราะว่าคนคนดำเนาะ คนผิวคล้ำแม้สิไปเอาแป้งมาแบบว่า ทาให้มันขาวมันก็บ่แม่นเด้ มันก็ต้องใส่แป้งแบบ เข้าให้เข้ากับผิวเจ้าของมันจั่งสิบ่หลอกเจ้าของ ข้อยก็ง่ายๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ อืมเนี่ย เนาะ มันก็ พอดีแล้วเนาะ อืม นอนดึกหลายไหม หน้าตาซีกส้ม เฮาก็ปัดแก้มเข้าไป ปัด อย่าปัดหลายมันสิแดงแฮงปัดน้อยๆปัดพอแบบอืม ส่ำนี่ล่ะเนาะ บ่หยังหลายดอก อืมแค่นี้ล่ะ ทาลิปเข้าไปพี่น้องคะ ปากสีแดงแดง ปากให้แต่ดำอยู่เด้ อืม อืม ทาเข้าไป บ่ตั้งแต่งหยังหลายดอกเน้นปาก เนี่ยแดงๆเข้าไปเลย เขามาติมาชมได้เด้อพี่น้องคะ ที่มันดำๆนี่มันบ่แม่นอีหยังเด้เนี่ยขี้แมงวันเด้เนี่ย เช็ดจั่งใดมันก็บ่ออกเด้ ขี้แมงวัน ทาเข้าให้แดงๆ ปากไม่แดงไม่มีแรงทำงานเขาว่ามันบ่มีแฮงอีหลีตั่วเนาะ มึงเนี่ยขอบตาข่อยดำดำ น่ะ มันก็เฒ่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องสี่สิบแล้วแหมเนาะ สิให้หน้าเต่งตึงคือจั่งเด็กน้อยวัยรุ่นเด้งเด้เนาะ เจ้าว่าบ่ มันก็ตามอายุแล้วเนาะ <laughs> ไปตามเวกาลเวลาของเฮานี่ล่ะคิ้วข้อยบ่ได้เขียนนี่พี่น้องเอาไว้จั่งซี้ล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยนะหวีผมเด้บัดนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเด้อหวีผมเด้บัดนี้ แค่นี้แหละค่ะบ่ได้พิธีอันนี้หยังมากมาย อืม ข้อยก็ แต่งหน้าให้พวกเจ้าเบิ่งจั่งซี้ล่ะ ชีวิต เนาะของข้อยเองล่ะ แต่งไปตามสไตล์ของข้อยเองนี่ล่ะ <laughs> คนแต่งหน้าบ่เป็นเนาะจักสิให้แต่งจั่งใดบ่มักแต่งหน้าบ่ค่อยได้มักแต่งหน้าปานใดเดะ เอาไว้แค่นี้ล่ะพี่น้องคะเดี๋ยว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับฟังรับชม ติเตียนกันได้เด้อค่ะเด้อคอมเมนต์เข้ามาหลายๆรัวๆเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ